คำยืนยัน ความเจริญรุ่งเรืองอย่างล้นเหลือ ตอนนี้ฉันร่ำรวยแล้ว สมควรแล้วที่ฉันจะร่ำรวยมั่งคั่ง ตอนนี้ฉันเป็นสุดยอดอัจฉริยะด้านการเงิน เดี๋ยวนี้ฉันพอใจอย่างยิ่งที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คน ทุกวันนี้ฉันหาเงินออมเงินใช้เงิน และลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาลทุกวัน ตอนนี้เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้งอกงามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความคิดที่สุดแสนจะโดดเด่นของฉัน ประสานกับพละกำลังและความปรารถนาอันแรงกล้า กำลังเพิ่มพูนทรัพย์สินให้ฉัน และบุคคลรอบๆตัวฉันอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ ฉันใช้จ่ายสมบัติมากมาย ออกไปในกิจการที่ฉันเชื่อมั่น การลงทุนของฉันทุกอย่างล้วนมีกำไร ทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันลงทุนไป คืนกลับมาท่วมทับทวีคูณ ฉันวางแผนการเงินของฉัน อย่างละเอียดละออและทรงประสิทธิภาพ เดี๋ยวนี้ฉันมีเงินมากเท่าที่ต้องการและใฝ่ฝันแล้ว ทุกวันนี้ฉันใช้จ่ายทรัพย์สินมากมายอย่างชาญฉลาดและล้ำลึกด้วยปัญญา ตอนนี้ทุกๆความคิดของฉัน แปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลเสมอ ขณะนี้ฉันกำลังสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองให้ตนเองอย่างที่ฉันต้องการ จินตนาการของฉันกำลังสรรสร้างความมั่งคั่งให้ทุกด้าน ให้ฉันอย่างที่ปรารถนา ยิ่งใช้จ่ายทรัพย์สินอย่างชาญฉลาดออกไปมากเพียงใด สมบัติของฉันก็ยิ่งพอกพูนกลับมามากมายเพียงนั้น ทุกวันนี้ ฉันประยุกต์เอาความเชื่อมั่นศรัทธามาสู่การลงมือทำ ด้วยการคว้าทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ทุกอย่างที่ฉันจินตนาการกำลังสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้อย่างปรารถนา จากพลังแห่งความตั้งใจของฉัน ฉันกำลังดึงดูดทรัพย์สมบัติที่ต้องการ ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ฉันให้มากกว่าที่ได้รับอยู่เป็นประจำ ฉันสนุกสนานกับการทุ่มเททำงานแบบเกินร้อยเสมอ เพื่อให้งานสำเร็จ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ฉันสามารถสะสมความรุ่งเรืองมั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆ ฉันรับของกำนัลจากผู้อื่นด้วยความชื่นชมนับถือ เพราะรู้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้ผู้ให้พึงพอใจมากกว่าผู้รับเสียอีก เดี๋ยวนี้ ฉันรับรู้ลาภที่ไม่คาดฝันได้ไวมาก ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่น่าชื่นชม ยามที่ฉันนึกถึงเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันก็จะยิ่งมั่งคั่งขึ้นในทุกๆด้าน ฐานะการเงินของฉันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ แถมความมั่งคั่งก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องออกแรงอะไรเลย ทรัพย์สมบัติของฉัน งอกงามขึ้นตลอดทั้งวันทั้งคืน แม้แต่เวลาที่ฉันกิน ดื่ม เล่น หรือหลับ ทุกวันนี้ ฉันลิ่วละล่องอยู่ในมหาสมุทรแห่งทรัพย์สมบัติ ที่ตักตวงมาใช้ได้ตามใจปรารถนา การงานที่ฉันทำคือ ทอส่งความมั่งคั่ง ที่ฉันไขก๊อกให้ทรัพย์สิน ไหลพรั่งพรูออกมาจากโลกแห่งมหาสมบัติตามที่ฉันต้องการ ทุกวันนี้ ฉันร่ำรวยล้นเหลือจากงานที่ฉันรักจะทำ และยังเผื่อแผ่สิ่งเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ด้วย ด้วยพลังแห่งจิตใต้สำนึกของฉันนี่เอง ที่ช่วยให้ฉันสามารถดึงดูด เอาความมั่งคั่งทั้งมวลมาได้อย่างง่ายดาย ฉันคือแม่เหล็กแห่งเงินทอง กระแสแห่งเงินทองไหลวนเวียนอยู่ในชีวิตของฉันไม่มีวันจบสิ้น จนเนืองนองเหลือกินเหลือใช้ ฉันมีหน้าที่รับผิดชอบ ที่จะสั่งสมเงินก้อนโตจากธุรกิจ บริการที่อำนวยประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น แล้วคืนกำไรสู่สังคม ด้วยของกำนัลที่เอื้อประโยชน์ต่อชุมชนทั้งมวล